สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายนี่วันนี้จะพามาแกง ปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ นี่ปลากระป๋อง สองกระป๋องนะคะนี่น้ำปลาร้านะคะ วุ้นเส้นนะคะ นี่เครื่องแกงก็ มีหอมแดงแล้วก็ ตะไคร้ พริกนะคะ อันนี้ผักก็จะมี ใบแมงลัก ต้นหอมนะคะทำแบบอีสานอีสานนะคะผงชูรสนะคะ อันนี้คือผงชูรส นี่นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แกงใส่กระทะ ใส่เครื่องลงไป ปลากระป๋องลงไป สีสันเป็นไง สวยงามมาก ทำอาหารง่ายๆสไตล์เรานะคะ วุ้นเส้นนะคะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะนี่ ง่ายมากไม่ถึง2 นาทีก็กินได้แล้วเนี่ย เรามาปรุงรสกัน น้ำปลาร้านะคะ ผงชูรส และตามใจชอบเลยนะคะ เรามาชิมรสกัน อร่อยมาก นัวสุดๆ ผัก ใบแมงลัก ต้นหอม พร้อมรับประทาน นี่จ้า ง่ายมาก ปลากระป๋องแพงนะช่วงเนี้ย กระป๋องตั้ง20กว่าบาทนะ โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาได้กินข้าวพี่น้อง นี่แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง อร่อยมาก